ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะเอาตัว Awake Gold Cheese นะครับ Gold Cheese ผู้เป็นอมตะเนี่ยไปตะลุย arena กัน ตอนนี้เนี่ยผมทำไว้ที่ ห้า ดาวแล้ว แต่เดี๋ยวคลิปสุ่มเนี่ยเดี๋ยวทยอยทยอยลง แต่ผมจะไม่บอกว่าผมหมดไปกี่รอบ ไม่โชว์ให้ดูด้วย อย่าไปรอลุ้นกันในคลิปสุ่มนะครับ ก็ตัวจริงๆแล้วตัว Awake Gold Cheese เนี่ยณตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นแล้วก็ติดตามข้อมูลเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก ทีมนะ เช่นอาจจะอาทีมทีมทั่วไปที่เราเล่น มีเจอทีมที่ใช้มินบ้าง เจอทีมที่เป็นจอมโจรบ้างอะไรเงี้ย หรือทีมที่เป็นเยติบ้างนะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงอาจจะมีทีมมาเรื่อยๆ บางทีมก็ใช้เป็นสมบัติแว่นตานะครับ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นทีมนี้ทีมเดียวเลยละกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวค่า status ของแต่ละตัวกัน Burning Spike นี่ก็ทั่วๆไปเลยนะ เพิกเฉยนะครับ แล้วก็ Gold Cheese เนี่ยใจผมอ่ะอยากเล่นเป็นตัวเพิกเฉยแบบเปอร์เซ็นต์เยอะๆแบบสี่แถวเปอร์เซ็นต์ตึงๆเลย แต่ผมรีหาไม่ได้จริงๆว่ะ ผมรีชิ้นเนี้ยแล้วได้เป็น cool time สองอันมาแล้วแบบเปอร์เซ็นต์มันเยอะมาก ใจก็อยากรีออกแต่มันมันเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วอะเก็บไว้แล้วกันก็เดี๋ยวจะเล่นแบบนี้ ก็จะผสมหน่อยมีเพิ่มความเสียหายธาตุดิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิกเฉยสองแถวนะครับ แต่เดี๋ยวแถวสามผมจะไปแก้นะ แต่แป้งบิสกิตผมหมดว่ะ เล่นเท่านี้ไปก่อน ก็จะมีเพิกเฉยผสมความเสียหายธาตุดินนะครับ แล้วก็มีตัว Mystic Flower เนี่ยก็เป็นสองวิทั่วๆไปเลย แล้วก็นักธนูนะครับก็เป็นเพิกเฉย แล้วก็เฟอร์เรนนะครับ โกชีสเนี่ยก็จะมีตัวเอฟเฟกผู้นำนะครับ ก็คือการเพิ่ม Max เอช พี ก็คือเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของเหล่าคุกกี้ธาตุดิน ซึ่งณตอนนี้ตัวธาตุดินที่เราจะใช้เนี่ยแล้วก็นิยมเนี่ยก็จะเป็นแค่โกชีสตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้มีตัวอื่นเข้ามาติดใช้ในตอนนี้ อนาคตก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็จะมีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนอกจากตัว skill ของมันอ่ะมันมีอะไรก็ว่ากันไป มันมีสิ่งหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่ทราบก็คือมันมีการ เพิ่มเอฟเฟกต์ buff เนี่ยให้กับคุกกี้โจมตีสายระยะไกลด้วยนะ ในทีมเดียวกัน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวสายระยะไกลใน arena ที่แบบตึงสุดนอกจากโกชีก็จะมีเจ้าตัวนักธนู มันก็จะได้อานิสงส์จาก buff ในส่วนนี้ด้วย ผมไม่รู้ว่า buff เนี้ยอนาคตจะได้ใช้งานขนาดไหน แต่มันมีในส่วนนี้ ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีสายโจมตีระยะไกล สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็เพิ่มการลดเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันใน arena นะครับ สมบัติก็จะมีหลายแบบเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแบบนี้เลยนะ เปิดมาท่านแรกครับ เจอเป็นทีมเดียวกัน แต่ทีมเดียวกันอ่ะ มันจังหวะ set skill ก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่คนเซตเลยว่าจะให้ตัวอะไรออกก่อนตัวอะไรกี่วิบ้างนะครับผม แล้วก็นักธนูไป แล้วก็ Burning Spike ครับ แล้วก็ Gold Cheese แล้วก็ลูกพี่เฟอร์เรนนะครับผม เขาก็อุ้ย Mystic แตกตาแรกทุกตานะครับผม โอเค เหมือนเออเหมือน Mystic เขาเพิ่งตายว่ะนะครับผมโอ้ย Mystic เราตายถาวรแล้วว่ะโกชิเขาเปิดโลงแล้วนะครับโกชิเราเหมือนจะยังน่าจะยังไม่เปิดโลงป่ะอ่าไปคือแห่งเทพแล้วก็นักธนูแล้วก็เฟอร์เรนไปครับปั๊บเคเคลียร์นะครับเหมือนตัว damage เขาตัวตัวขาดขาดมันไม่เคยครบว่างเปล่าโอเคสวยครับ Mystic เขาเหมือนจะไปแล้วเขาเหลือโกชิอยู่มาโกชิเราเพิ่งติดโลงนะครับโกชิเราสวนไปนี่เคลียร์ครับเคลียร์เออเหลือแค่เหลือแค่ตัวอะไรแมงสาบแมงสาบอะไรแมงสาบอะไรเจอลุมแมงสาบอะไรมาเออเคลียร์เรียบร้อยครับ ลูกพี่โกชินี่คือยิงทีนี่คือจอสนั่นนะครับแบบเต็มจอไปหมดจริงๆอ่ะมาดูในส่วนของตัว damage กันจริงๆตอนนี้เนี่ยตัว Burning Spike ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แรงมากนะครับแต่โกชินี่ก็เก่งจริงโอ้ท่านนี้เป็น Dark นะครับแล้วก็เขาไม่ได้ใส่ขนนกมานะใส่เป็นตำรากับตัวขวดทรายอ่ะมาดูกันว่าเขาจะน่าจะให้ Dark ออกก่อนแน่เลยอ๋อใช่เป็น Dark ออกก่อนนะครับผมไปแล้วก็อุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บนักธนูแล้วก็เฟอร์เรนนะครับผมแบบพี่แมงสาบก็จะได้ออกโอเคแล้วก็โกชิตโกชิตเราอ้าวโกชิตเราเปิดโลงแล้วนะครับแล้วก็สวนไปคือแห่งเทพมันชื่ออะไรอำนาจแห่งเทพผมไม่รู้อ่ะแต่เทพเทพอ้าเคลียร์อ่าไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเหลือตัวอะไรบ้างเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่ตัวไม่กี่ตัวแต่เขาไม่มีขนนกอ่ะถ้าเขาถ้าแบบตัวอื่นตายก่อนโกชินะก็คือตายแล้วตายเลยไงคือโกชิถ้ามันได้เปิดโลงก่อนเออมันจะมีการสร้างตัวโลงมาดูดซับ damage ไงมันก็จะช่วยเพื่อนได้เยอะมากแหมคนนี้ผมเห็นตอนแรกเขาปิดสองตัวหลังก็นึกว่าอะไรพี่เลนแต่คือ format มันก็ปกติแหละนะครับมาลุยเราให้ Mystic เราเปิดก่อนเขาให้ Burning Spike เปิดก่อนนะครับผมไปความโอ้ยเราติดไปแล้วก็โกชิตโกชิตไปครับขึ้นแห่งพระเทพอะไรไม่รู้ยิงไปมันติดเรียกคลื่นแห่งเทพจริงว่ะขอเรียกมันอย่างนี้ยาวๆนะอ่าใช้ขนนกไปแล้วแล้วก็ Mystic ตุยนะครับเหมือนโกชิตเราเปิดลงแล้วครับสอยไปอุ้ยนักธนูเขายิงเคาน์เตอร์มาอ่าเราเมื่อกี้ซับได้ซับได้ครับไปครับแมงสาบแมงสาบขอเคลียร์อุ้ยแมงสาบเขาทุบมาทุบตู้หมูโกชิตกูแตกนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอเคเราขอเออเราเคลียร์โกชิตเขาได้หน่อยสูสีหน่อยนะครับโกชิตแรกโกชิตมาเรายิงธนูสอยไปก่อนเคลียร์ไหมโอ้ยนักธนูเขายังอยู่โอ้ยแมงสาบเข้ามาโอ้ยนักธนูกูจะเพิ่งแตกนักธนูนักธนูเร็วเออโอ้ยนักธนูยืนอยู่ได้ครับเอาโอ้ยไอช็อตนั้นน่ะดีนะพอเก็บโกชิเขาได้ถ้าเราเก็บไม่ได้ผมว่าเราอาจจะตาย <laughs> อาจจะไม่รอดอ่ะอันนี้คนนี้น่าสนใจนะครับใช้เป็นสมบัติสร้อย Holy Berry แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยอาจจะเป็นน่าจะ Dark มั้งนะครับผมเออแต่ตัว Dark Dark กับธนูมั้งน่าจะไม่ได้ใส่ Mystic มาอ่ะใช่ไหมดูตำแหน่งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ้าวนี่อ๋อดูผิดดูผิดโทษทีลืมลืมว่ามีเยติมึนมึนมึนอ่ะความเร็ว หนึ่งจุดศูนย์ ก่อนละกันเดี๋ยวตาต่อต่อไปเราจะปรับเป็น หนึ่งจุดห้า เริ่มที่ Mystic ก่อนนะครับแล้วก็นักธนูแล้วก็เฟอร์เรนไปแล้วก็แมงสาบครับแล้วก็โกชิตคลื่นแห่งเทพนะครับผมเขายิงเราสวนมาอุ้ย Mystic โอ้ Mystic เออผมนึกว่าจะรอด Mystic โอกาสรอดยากมากเลยแบบว่าตายแบบสิบสิบได้สิบอะ จริงๆเก้าก็ได้นะแต่สิบดีกว่ามันก็เกือบทุกตาจริงอ่ะอ่าแล้วก็นักธนูแล้วก็ลูกพี่แมงสาบนะเขายิงมาปั๊บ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 เออเหมือนโกชิเขาเพิ่งจะติดโลงเมื่อกี้เห็นเหมือนโลงเพิ่งแตกแวบๆโกชิเราเปิดโลงยังวะเหมือนยังไม่เปิดโลงอ่าตอนนี้เปิดโลงแล้วนะครับแล้วก็ยิงสวนไปตอนหนึ่งนาทีเป๊ะโอเค แล้วก็เรามีโลงซับอยู่ขอให้ซับได้นานๆนักธนูเราเปิด ulti ยิงสู้มันอุ้ยโกชิกูแตกเหลือแมงสาบกับนักธนูสู้เขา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 อุ้ยโอ้โหนักธนูแตกเหลือแมงสาบแมงสาบเวียดเอาตุยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนเยติโดนเยติอือ ตามสภาพอุ้ยเจอตัวตึงประจำเซิร์ฟนะครับลูกพี่เด็กนะครับผมมาแล้วก็แมงสาบครับแล้วก็โกชีสคืนแห่งเทพนะครับทุกสิ่งจึ๊บโอเคมิสติกตุยเปิดพอโอ้โหจังหวะไม่เหมือนกันเป๊ะเลยว่ะเอออุ้ยอุ้ยโกชิโกชิผมจะเปิดโลงแล้วเปิดโลงแล้วครับแล้วโกชิเขาจะเปิดโลงเหมือนกันอ่าเปิดเหมือนกันนะครับปึ๊บปึ๊บมิสติกมามิสติกเหมือนเขามิสติกเขาจะไปแล้วนะนะครับเราค่อนข้างได้เปรียบอยู่สถานการณ์ตอนนี้แล้วคลื่นแห่งเทพยิงเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหมวะไม่รู้อ่ะแต่ตูนี้กูโดนเคลียร์ไปขอแมงสาบแมงสาบเขาใช้มาตายยังวะน่าจะยังนะอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยหูนิดเดียวนิดเดียวเกือบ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 มาครับอันนี้เป็นเจ้าตัวตำราไม่ได้ใช้ขนนกนะครับผมโอ้มิสติกมันจะยืนรอได้ยังไงวะอ่าไม่เป็นไรนะครับผมไปมิสติกเราแล้วก็นักธนูไป แล้ว Burning Spike ครับโกชีตเฟอร์เรนไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บมิสติกเราเกิดขึ้นมาใหม่นะครับผมมาสอยสอยสอยเคลียร์มาโกชิตเราโอ้ยโอเคโกชิตเปิดลงครับตอนนี้เราซับ damage แล้วก็มิสติกเปิดอีกรอบนึงทักธนูแล้วก็ลูกพี่แมงสาบเคลียร์เคลียร์ทุบทุบทุบเดี๋ยวโกชิตเราเตรียมเบิ่ง skill อีกรอบนึงเบิ่ง skill คลื่นแห่งเทพยิงเคลียร์ปึ๊บโอเคหมดตี้แล้วครับฝั่งเขาหมดตี้แล้วเราอยู่ครบตี้เลยว่ะเอ้ยยืนครบนานๆทีเว้ย <laughs> ว่าสวย อ่ะอันนี้เจอแบบแว่นตาเขียวนะครับผมเมื่อกี้ผมรีไปหน้าหนึ่งเจอแต่ทีมเดียวกันอ่าแล้วก็ไปครับปึ๊บแล้วก็ Burning Spike แล้วก็โกชิตรอยิงโอ้กว่าจะได้ยิงนะครับผมเคลียร์ไปคลื่นแห่งเทพอ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยครับผมไปทุกสิ่งนะครับผมโกชิตยิงยิงยิงนะครับโอเคเหลือเขาโอ้ตายหมดแล้วนะครับผมโอ้แต่ผมอยากเจอจอมโจรมากเลยแต่คนไม่ค่อยไม่ในในเซิร์ฟดังอะคนไม่ได้ไม่ค่อยได้ตั้งจอมโจรในทีมป้องกันนะน้อยมากเลยนะครับผมไปเออปึ๊บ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 เคลียร์โอเคเหลือเฟอร์เรนเหลือเขาเหลืออะไรเหลือแมงสาบสวยครับแมงสาบนักธนูไว้สองตัวนี้แม่งอึดจริงๆว่ะไอ้นักธนูเปลี่ยนชื่อเป็นนักแมงสาบ วี สองไหม <laughs> เออเดี๋ยวนักธนูมันอืดมันอืดนะครับมานี่ครับอุ้ยรีเจอจอมโจรมาพอดีเลยนะครับมันก็จะเป็นตัวสมบัติไอ้นักธนูเขียวนะครับมาเราจะรอดไหมเนี่ยก่อนหน้านี้เราเจออะไรแพ้นะเยติหรือนักหรือจอมโจรนั่นแหละสักอันหนึ่งนะครับผมไปแล้วก็เฟอร์เรนมาอีกทีครับปึ๊บปึ๊บยืนอยู่ครบอ่ะเรายืนอยู่ครบนะครับยืนอยู่ครบอ่ะเขาเคลียร์เราไม่จบหรอกยังได้เจอกันอุ้ยโอเคไม่โกชิเปิดโล่เขาเปิดโลงเออเมื่อกี้เห็นเปิดอยู่ห้องพองเอ้าโกชิเอ้าโอ้ไม่รู้เมื่อกี้ผมนึกว่าโกชิแม่ง bug แม่งหมุนอย่างจี้ โอ้ยก็นึกว่าอะไรนึกว่า action ใหม่ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวโกชีสนะครับก็ไปลองเล่นดูนะ มันมันเก่งจริงๆนะครับผมใครที่ลังเลอยู่ว่าเอ้ยมันเก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเก่งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูทรงแล้วตัวที่ลดบทบาทลงอย่างได้ชัดเจนก็คือป่า Dark Awake นะครับแหมตอนแรกเราก็กิงกันบางคนกิงว่านักธนูป่ะนะปรากฏว่าไม่ใช่เว้ยเป็น Awake คือถ้าเทียบสัดส่วนเนี่ย Awake กับนักธนูอ่ะเอ่อในทีมตั้งรับเนี่ยผมจะเจอนักธนูเยอะกว่านะครับแต่ Dark ก็ไม่ใช่หายไปเลย มันก็มีอยู่ มันก็เล่นได้ดีของมันอยู่ ประมาณนี้สำหรับโกชีสนะครับผมส่วนคลิปสุ่มเนี่ยก็รอดูกันว่าผมจะโดนที่กี่การันตีนะ ผมบอกเลยว่าจุกอยู่ หลังๆดูมาไม่ค่อยดีว่ะอ่ะเดี๋ยวไปรอดูแล้วกัน ไว้เจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ